อยากดึงดูดเรื่องดีๆ ใช้ 3 วิธีนี้นะคะ 1 เลยค่ะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราคิดเสมอค่ะว่ามันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน เมื่อเราคิดแบบนี้อะไรเกิดขึ้นเราก็เอาอยู่ค่ะ และเราก็รู้สึกเลยว่ามันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา อย่าไปประหวั่นพร่ำพึงหรือว่าเครียดหรือว่าตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เชื่อไปก่อนว่าสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ จะสั่งพลังในหัวเรานะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆไหลมาเทมาค่ะ สิ่งที่2ค่ะบอกตัวเองซ้ำๆบ่อยๆว่าเราเป็นคนโชคดี เราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันโชคดีจังเลย ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ การที่เรา self talk หรือพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่ทรงพลังแบบนี้จะทำให้ตัวเรานะคะ เริ่มหาวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มมองหาความโชคดี ไม่ว่าจะเป็นความโชคดีที่เรายังมีชีวิตอยู่ ความโชคดีที่เรายังมีครอบครัว หรือความโชคดีที่เราได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ สิ่งที่3ที่เราควรจะทำเลยคือการพัฒนาอารมณ์ของเราค่ะ อย่าเครียดจนตัวเองอารมณ์ขุ่นมัว ทำตัวเองให้สดใสเบิกบาน เดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะ ไปฝึกกันนะคะ ครูสิตาเป็นกำลังใจให้ค่ะ